สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ อี พี สิบห้า นะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวในงานสีสันนะคะ แต่เราจะไม่ได้มาดูบรรยากาศภายในงานหรือนักท่องเที่ยวนะคะ แต่เราจะมาดูว่าพี่ๆแม่ฟ้าหลวงของเราเนี่ยค่ะ ไปช่วยงานกันอยู่ส่วนไหน แล้วก็มีส่วนไหนทำอะไรกันอยู่บ้างค่ะ ก็ตอนนี้มาถึงที่จุดแรกแล้วนะคะ ก็คือเราอยู่กันในจุดงานบริการจราจร ทีนี้เราลองมาดูกันว่างานบริการจราจรเนี่ยใครมาช่วยบริการเราบ้างค่ะ สวัสดีพี่เกียงค่ะ
สวัสดีครับ
งานจราจรนี่ให้ทำอะไรบ้างคะพี่เกียง
งานจราจรก็มีหลายแผนกนะครับที่ช่วยกันทั้งหมดแต่อันนี้จะเป็นเรียกว่าซุ้มชป
อ่า อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
ครับผมก็จะบริการให้กับนักท่องเที่ยวคนขึ้นรถก็จะมีรถรับส่งเช่ามาเองแล้วก็รถรับบริการของเราครับ
อ๋อ ก็จะมา drop ไว้ตรงนี้เพื่อจะเข้าในงาน
ครับ
เพราะว่างานของเรานี่เป็นการปิดถนนเพื่อให้คนเดินนะคะ ทีนี้มีกี่จุดคะงานจราจรของเรา มีประมาณกี่จุด
ทั้ง ช่วงแรกๆช่วงนี้อยู่ถึงเต็นท์ห้าครับ
อ่า ก็จะมีไล่ลงไปในการจอดรถ
เต็นท์ห้า ไล่ลงไปเรื่อยๆครับผม
แล้วก็จะมีของอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ทาง
พี สาม
พี สาม ภายในเราเรียกว่า พี สาม ก็คือเป็นจุดทางลงสายเก่าของดอยตุงอะนะคะ ใช่ไหมคะ วันนี้อยู่กับใครบ้างคะ
วันนี้อยู่กับน้องโรงงานเซรามิกครับ
อ่า วันนี้มีพี่เกียงกับน้องแรงงานเซรามิก ถ้าใครผ่านมาในจุดนี้เจอพี่เกียงก็ทักทายกันได้นะคะ เราไปจุดต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราจอดรถแล้วผ่านงานจราจรมาแล้ว เราก็มาถึงทางเข้าค่ะ ก็จะมีพี่ๆทั้งสามสาวของเราให้บริการรถเข็นอยู่ค่ะ เรามาเจอพี่ๆกันเลยค่ะ ในงานเทศกาลสีสันดอยตุงของเรานะคะ ก็จะไม่ได้มีเฉพาะพนักงานบนดอยตุงเท่านั้น ก็จะมีพนักงานจากสวน ห้าสิบสอง ไร่ ซึ่งรวมใจกันมาช่วยงานนี้ ในจุดนี้ก็จะมีพี่ๆทั้งสามท่านนะคะ ก็จะมีพี่เสา พี่หนึ่ง แล้วก็พี่กบนะคะ จาก ห้าสิบสอง ไร่นะคะ มาช่วย ในจุดนี้บริการอะไรคะพี่เสา
บริการวีลแชร์ค่ะ
อ่า
ไว้สำหรับผู้สูงอายุส่วนมากที่เขาเดินไม่ค่อยไหว แล้วก็จะบริการวีลแชร์ฟรีค่ะ
เกณฑ์ก็คือต้องเป็นผู้สูงอายุ แล้วการวิธีการยืมคือยังไงนะคะพี่
เกณฑ์ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุค่ะ ใครก็ได้ที่ยืมได้ค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็หลักเกณฑ์ก็จะมี เราจะให้เขาเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรค่ะแล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวเอามาคืน
อ่า
เราก็จะติ๊กถูกว่าเอามาคืนแล้วค่ะ
อ่า อันนี้บริการในจุดทางเข้า แล้วก็ในส่วนนี้ก็ยังมีการนับสถิติผู้คนที่เข้างานด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็มาอีกหนึ่งจุดบริการนะคะ อันนี้สวัสดีพี่อ้อยกับพี่แพรวนะคะ
สวัสดีค่ะ
จุดนี้บริการอะไรคะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรเข้าชมสถานที่นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีสถานที่ที่ให้ลูกค้าได้เข้าชม คือมีพระตำหนักกับสวนแม่ฟ้าหลวงที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ
อาเกณฑ์ราคาตั๋วนี่ยังไงคะ เห็นบอกว่ามีเด็กผู้สูงอายุนี่คือยังไงคะพี่
ค่ะ ค่าเข้าชมสถานที่นะคะ บุคคลทั่วไปจะสถานที่ละ เก้าสิบ บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ สำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้สูงอายุ แสดงบัตรเราจะลดครึ่งราคาจากปกติจุดละ เก้าสิบ บาท ก็จะเหลือจุดละ สี่สิบห้า บาทค่ะ
อา
ส่วนเด็กที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ เราจะให้เข้าชมฟรีได้เลยค่ะ
อาแล้วก็มีอีกหนึ่งบริการก็คือรถกอล์ฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ารถกอล์ฟนี่คือเข้าสถานที่ไหนได้บ้างคะพี่
รถกอล์ฟเช่านะคะ เราจะเช่าเริ่มต้นที่ครึ่งชั่วโมง ห้าร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
จะพาลูกค้าเข้าชมพระตำหนักดอยตุงและสวนแม่ฟ้าหลวงค่ะ
อา ค่ะ
ซึ่งรถกอล์ฟจะไม่ได้พาลูกค้าวนรอบๆบริเวณงานหรือว่ารอบๆสถานที่ที่เราเข้าชมนะคะ เราจะมีจุดจอดรถกอล์ฟ แล้วลูกค้าเดินเที่ยวถ่ายรูปตามอัธยาศัยและรับกลับมาค่ะ
อา อาตามชั่วโมงอันนี้จุดขายตั๋วจำหน่ายตั๋วเนี่ยค่ะมีกี่ที่คะพี่
มีอยู่ สอง สถานที่ค่ะจุดนี้เป็นจุดเสริม
ค่ะ เดินขึ้นมานิดหนึ่งก็จะเจอพี่อ้อยกับพี่แพรวแล้วก็มีจุดหลักอยู่ที่
ใช่ ที่ตรงข้ามประชาสัมพันธ์เลยค่ะตรงข้ามอาคาร
อาตรงจุดตังค่าประชาสัมพันธ์หรือว่าตรงทางเข้าสวนแม่ฟ้าหลวงนั่นเองนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะองค์กรเรานะคะก็มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเราเนี่ยเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมจะขาดบูธสิ่งแวดล้อมไปไม่ได้เลยทีเดียวสวัสดีน้องฟิวอันนี้คือ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมเรามีอะไรบ้างคะปีนี้
ปีนี้นะคะเรามีบูธสิ่งแวดล้อมจัดเป็น สาม โซนหลักนะคะ ก็จะมี Bingo to Green นะคะ มีโซนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็นิทรรศการจากขยะค่ะ อย่างโซนแรกนะคะที่เราจะเห็นว่าเป็นบิงโกนะคะ ก็จะมีสอดแทรกเกร็ดความรู้เข้าไปในตัวเลขอะค่ะ ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่สนใจนะคะ เข้ามานั่งเล่นกิจกรรมตรงนี้ แล้วก็รับของรางวัลฟรีจากเราค่ะส่วนโซนที่สองนะคะจะเป็นการเข้ามาถ่ายรูปนะคะ
อา
การลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ แล้วก็มีแบบป้ายให้จับถือเล่น เราลดอะไรไปบ้างใช้ถุงผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนโซนที่สามนะคะจะเป็นกิจกรรมนิทรรศการจากขยะค่ะชาวพวกแบบฝาขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาก็เรียกได้ว่าเข้ามาชมกันได้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในมูลนิธิของเราด้วยแล้วก็มีกิมมิกก็คือเป็นเกมบิงโกที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
สิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปก็เราจะมีเกมมาให้เล่นเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้อยู่กับพี่อะไรนะคะ
สิทธิชัยครับผม
พี่สิทธิชัย เอ่อ บริเวณนี้เป็นซุ้มกิจกรรมอะไรคะพี่สิทธิชัย
สำหรับบริเวณนี้จะเป็นซุ้มกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชน
อ่า
ภายในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงของเรานะครับผม
อ่า เรียกว่ารวบรวมวิสาหกิจชุมชนทั้งหมด
ครับผม
โดยแบบหน่วยงานที่ดูแลอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆในซุ้มนี้ก็จะมีพี่เกษมด้วยแล้วก็น้องวิด้วยเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ที่อยู่ในจุดนี้ ซุ้มนี้ความพิเศษอยู่ตรงไหนคะพี่
<coughs> ก็คือซุ้มนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์จากหมูดำ ความพิเศษก็คือว่าจะเป็นหมูดำที่เลี้ยงในพื้นที่โดยตรงครับผม
อ๋อ ปกติเราก็จะรู้แต่วิธีการเลี้ยง แต่ตอนนี้เราก็จะเป็นการแปรรูปพร้อมทาน
แปรรูปเป็นครับผม
อ่า มี มีเป็นชิ้นหมูดำที่ทำ สามารถเอาไปทำชาบูได้เลย แล้วก็มีอีกก็คือเป็น เห็นในฝั่งนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็น ฝั่งนี้จะเป็นไส้กรอกครับผมไส้กรอก
อ่าเป็นไส้กรอก
ครับ
แปรรูปเป็นไส้กรอกด้วย แล้วก็รวมถึง เอ่อ เนื้อหมูก็ทำเป็นหมูชาบูได้ด้วย พร้อมทานได้เลย
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกคะในซุ้ม
นี่ก็คือเป็นชาครับ ชา ชาออร์แกนิก ชาพรีเมียมนะครับผม
อ่าเรียกว่ามีเป็นชาออร์แกนิก แล้วที่สีแดงๆที่เด่นๆนี้เลยที่เราจะเห็นได้เลยก็คือ
เป็น อันนี้ก็คือชาเลือดมังกรครับ
อ่า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นจุดเด่นของเราเลย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าหาซื้อกันได้ในงานด้วย แล้วก็มีช่องทางในการติดต่อสำหรับซื้อขายด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
มีกาแฟด้วย
อันนี้ กาแฟครับผม กาแฟจะเป็นกาแฟผาฮี้
เอาเป็นกาแฟดริปจากผาฮีมาเลย
ครับ ครับ
โอเค รวมถึงยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาจากวิสาหกิจชุมชนนะคะ ซึ่งใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะซื้อ แวะชิมกันได้ในบริเวณนี้มีหลายผลิตภัณฑ์เลยทีเดียวค่ะ
ครับ
อ่า ร้านค้าอร่อยๆที่เราได้ชิมกันมาหรือว่าทุกคนได้เห็นภาพกันไปเมื่อกี้นะคะ เราก็มีผู้ดูแลนะคะ ก็สวัสดีพี่นนท์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า พี่นนท์ก็จะเป็นในส่วนของการดูแลร้านค้า ทำยังไงร้านค้าถึงได้มาขายในบริเวณงานได้คะพี่นนท์
เอ่อร้านที่อยู่บริเวณด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นร้านที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการนะครับ
อ่า อ่า
โดยคณะกรรมการที่เราเลือกครับ ก็จะเป็นเอ่อคนที่มีความรู้ในด้านต่างๆ เช่น อาหาร
อ่า
หัตถกรรม หรือว่าผลไม้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ปีนี้เราใช้คณะกรรมการเก้าท่านนะครับ ในการคัดเลือกว่าทางไหนที่สามารถมาขายได้นะครับ
อ่า
โดยโดยมีหลักเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า
ก็ เอ่อเพื่อที่แบบจะดูว่าสินค้าแต่ละเจ้าหรือแต่ละรายเนี่ยสามารถขายได้ไหมหรือว่าสามารถไปต่อยอดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยเราก็ให้เน้นอ่าวัตถุดิบในพื้นที่ด้วยครับ
อ่า
เราต้องการให้แบบประมาณสักหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้เป็นวัตถุดิบในพื้นที่ครับ
อ่าเรียกว่า เอ่อ เปิดโอกาสให้ชาวบ้านนะคะ ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วย
ใช่ใช่ครับ เช่นหมูดำไก่ดำอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมีในพื้นที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาแปรรูปแล้วก็อ่าเอามาทำเป็นรายการอาหารจำหน่ายในถนนคนเดินบริเวณนี้ครับ
ค่ะ อ่า อันนี้เรียกว่าก็ให้ชาวบ้านได้สร้างสรรค์เมนูได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ โครงการมีการดูแลร้านค้ามาขายในงานสีสันยังไงบ้างคะพี่นนท์
จะอำนวยความสะดวกให้นะครับ เช่นโต๊ะเก้าอี้หรือว่าสถานที่ต่างๆ หรือว่าสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ก็ทางโครงการเราก็ช่วยโปรโมทให้นะครับว่าบริเวณแถวนี้มีสินค้าอะไรมั่งนะครับแม้กระทั่งร้านไหนที่รูปลักษณ์หรือว่าการจัดวางหน้าร้านไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับเราก็จะหาคนที่มีความรู้ด้านนี้ไปช่วยจากการให้มาดูดีขึ้น
อา
เพื่อเพิ่มยอดขายใช่ครับ
อา เรียกว่า เพิ่ม ยอดขายเพิ่มสีสันให้กับร้านค้าแล้วก็รวมถึง
ใช่ใช่ครับ
อ่า บรรจุภัณฑ์ เห็นบอกว่ารวมถึงบรรจุภัณฑ์ด้วย
ใช่เอ่อ ครับบรรจุภัณฑ์นะครับเราเน้นแต่แรกเลยว่าต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็ถ้าเป็นวัสดุธรรมชาติก็เช่นไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากทีมสิ่งแวดล้อมของโครงการพัฒนาดอยตุงด้วย
อา อา เรียกว่าได้มีการคัดสรรมาแล้วส่วนหนึ่งเพื่อให้ชาวบ้านได้แบบมา
ถูกต้องครับ ครับ
มาใช้ด้วยนะคะ
ครับ
รวมถึงเห็นบอกว่ามีการเก็บสถิติด้วย สถิติอะไรคะพี่นนท์
อันนี้เป็นสถิติรายได้ของยอดขายแต่ละวันครับของราคาชุมชนที่มาร่วมกับเรานะครับอย่างถนนสายเก่านี้นะครับบริเวณที่เห็นเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของเดินกินนะครับก็จะมีอาหารน้ำอะไรเงี้ยครับพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับก็แต่ละวันประมาณสักสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับเราก็จะมีการเก็บรายได้แต่ละเจ้ายอดขายเท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นสถิติในการพัฒนาปีต่อๆไปนะครับ
อา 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 เรียกได้ว่าก็ทำกันมาเป็นจนถึงครั้งที่ สิบ แล้วเราก็มีการเก็บสถิติว่าแบบ
ใช่ครั้ง
อ่า มีรายได้เข้าชุมชนเท่าไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาเรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดแห่งหนึ่งของงานสีสันของเราเลยนะคะ ก็สามารถมาชิมอาหารชนเผ่าของเราได้ค่ะ
ครับอาหารชนเผ่าแล้วก็มีหัตถกรรมนะครับแล้วก็มีสินค้าเกษตรด้วยนะครับ
อา
ก็ในบริเวณงานนี้เราจะมีประมาณห้าสิบสองร้านนะครับเฉพาะที่ผ่านกระบวนการคัดเลือกจากคณะกรรมการที่เราดำเนินการนะครับ
อาเรียกว่ามั่นใจในคุณภาพสินค้า แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้เลยค่ะยังไงก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมนะคะ
ครับ
ค่ะ เห็นซุ้มสีสันอย่างงี้ ซุ้มนี้ชื่อซุ้มอะไรคะ
อ่าที่นี่ชื่อซุ้มเพลิดเพลินครับ
อา ซุ้มเพลิดเพลินจากแผนกไหนเอ่ย
จาก เค แอล ซี ครับ ซึ่งเป็นอ่างานของทีมเด็กที่ร่วมกันทำกิจกรรมกับเด็กครับ
อา จาก อ่า เป็นทีมของเด็กเยาวชนต่างๆ มีอะไรบ้างคะ
สำหรับกิจกรรมภายในซุ้มนะครับเรามีกิจกรรมหลายอย่างครับ เช่นอ่าด้านทางนี้ครับจะมีวงล้อครับวงล้อพาเพลินครับจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักท่องเที่ยวก็ได้มีภารกิจระหว่างเที่ยวตามหาดอกไม้ครับแล้วก็แลกกับของที่ระลึกจากทางซุ้มก่อนกลับบ้านฮะ
อา เรียกได้ว่าเอากิมมิกดอกไม้ในสวนของเรามาเป็นภารกิจให้นักท่องเที่ยวได้มีอะไรแบบร่วมสนุกระหว่างท่องเที่ยวใช่ไหมคะ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะงานเห็นเป็นมีสีสันอย่างงี้ค่ะ
ทางด้านนี้อะค่ะก็จะเป็นพวก paint เซรามิก paint กระเป๋าค่ะ แล้วก็จะมียิงพรมค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวทุกคนน่ะค่ะสามารถเข้ามาชมแล้วก็นั่งทำได้เลยค่ะ
อาเรียกได้ว่าส่วนหนึ่งงาน paint ต่างๆ นี้ก็มาจากผลิตภัณฑ์ที่ทางมูลนิธิเรามีจำหน่ายแล้ว แต่เราก็มาจำลองให้กับนักท่องเที่ยวได้ลองร่วมสนุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมแวะมา อ่า ร่วมสนุกวงล้อ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ร่วมสนุกได้นะคะ รวมถึงงาน paint กระเป๋า paint เซรามิกต่างๆ ด้วยค่ะ ค่ะเราอีกหนึ่งจุดที่บริการที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจุดประชาสัมพันธ์นะคะ สวัสดีพี่อีทนะคะ สวัสดีน้องสาม
ครับ
จุดบริการประชาสัมพันธ์ให้บริการอะไรบ้างคะ
เอ่อเบื้องต้นเราก็จะให้ข้อมูลในส่วนของข้อมูลลูกค้าเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอ่อเวลาการเปิดปิดอะไรพวกนี้ครับแล้วก็แนะนำเรื่องของในงานเทศกาลสีสันดอยตุงว่าเรามีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นถนนคนเดินชนเผ่าการแสดงชนเผ่ากิจกรรมเวิร์กช็อปในงานอะไรพวกนี้ครับอาทิรวมถึงการประกาศของหายเอยย้ายรถเอยอะไรพวกนี้ครับแล้วก็รอบการแสดงในงานเบื้องต้นก็ประมาณนี้
ค่ะ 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 อ่า เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมหากใครมีข้อสงสัยหรือว่าติดขัดเรื่องอะไรก็มาบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ค่ะมาอีกหนึ่งจุดนะคะเรียกได้ว่าจุดนี้มีของรางวัลให้แลกก็สวัสดีพี่เก่งนะคะอันนี้เป็นผอ.ฝ่ายการตลาดของเราแล้วก็สวัสดีน้องเนค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จุดนี้ให้บริการอะไรคะน้องเน
เอ่อจุดนี้เป็นเรียกว่าอ่าจุดแรกของสมนาคุณภายในงานสีสันแห่งดอยตุงครับ
อ่า
ก็คือลูกค้าที่มาเที่ยวงานใช่ไหมครับก็สามารถจับจ่ายช้อปปิ้งกับสินค้าของเรา
ค่ะ อ่า
ร้านดอยตุงไลฟ์สไตล์ร้านเกษตรร้านคาเฟ่ครัวตำหนักครัวดอยตุงแล้วก็รวมใบเสร็จมาแล้วก็เอ่อมาแลกรับของรางวัลของเราได้ครับก็จะมี
อ่า
ของรางวัลหลายแบบให้เลือกเลยเลยตามตาม tier ที่เรามีอยู่ครับ
อ่ามูลค่าขั้นต่ำที่เอามาแลกได้คืออะไรคะ
แปดร้อย บาทเท่านั้นครับ
อ่ารับเป็น
มารับเป็นเอ่อดอยตุงลาเต้ blend
อ่าเป็นคอลเลกชันพิเศษของเราเลย
ของ Cloudy ที่เราร่วมกับ Cloudy ใช่ครับแล้วก็เราก็จะมีแบบเออแบบอื่นอีกครับนี่เป็น gift set นี่ใช่ครับมี gift set ก็จะมีคุกกี้สองแมคคาหนึ่งอยู่ในนี้ครับ
อ่าเป็น gift set อ่าเป็นเซตคุกกี้แมคคาอย่างนี้
เป็น gift set ใช่ครับ แล้วก็มีผ้าพันคอด้วยมีผ้าพันคอของเราด้วย
อ่าสูงสุดเป็นถึงผ้าพันคอทอมือของเราเลยยังไงก็อย่าลืมมาแลกของรางวัลกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการแสดงนะคะวันนี้เราก็อยู่กับผู้ที่ดูแลเรื่องชุดการแสดงนะคะก็คือสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผมคเชนวิเศษเพิ่มพรนะครับเจ้าที่ส่วนงานพัฒนาสังคมนะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งดูแล รับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับการแสดงวัฒนธรรมชนเผ่า
อ่าเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมชนเผ่า
นะครับ ใช่ใช่ใช่
เกณฑ์การคัดเลือกยังไงคะถึงจะได้มาแสดง
อ่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปคือเขาเรียกว่าการแสดง ลำนกลำโตนะครับอ่าของพี่น้องชนเผ่าลัวนะครับซึ่งนี่มาจากบ้านห้วยน้ำขุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับการแสดงลำนกลำโตเนี่ยเขาจะแสดงในช่วงเทศกาลวันสำคัญต่างๆนะครับที่ที่ออกวา
อ่า ค่ะ ค่ะ
หรือเทศกาลต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับถือว่ามันเป็นต้อนรับคณะผู้ใหญ่
อ่า อ่า
นะครับเกณฑ์ก็คือของเราก็ง่ายๆนะครับส่วนงานพัฒนาสังคมนะครับเป็นผู้รวบรวมชุดการแสดงทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วเราก็มันจะมีคณะกรรมการเขาเรียกคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ที่ที่คอยใช่ใช่คอยแนะนำว่าควรจะแก้ไขตัวตัวไหนบ้างอ่าไม่ว่าเรื่องชุดการแต่งกายนะครับอ่าประกอบการเต้นต่างๆนะครับ
อ่าในการคัดเลือกอย่างนี้ใช่ อ่า ค่ะ
ก็ก็ทั้งหมดนั้นก็ก็ผ่านการคัดเลือกมา นะครับ จากของคณะกรรมการนะครับครับ
อ่าก็เรียกได้ว่าคัดมาจากวัฒนธรรมภายในพื้นที่ของเราจะมีการแสดงของน้องๆในชนเผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาข่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ อาคา อาคาลาหู
ลาหูด้วยค่ะ
นะครับครับก็ก็มีของอ่าน้องๆจากโรงเรียน
อ่าโรงเรียนในพื้นที่ของเราด้วย
นะครับ แล้วก็ของจากอ่าศูนย์เด็กไฟดีนะครับ
อ่าของศูนย์เด็กไฟดีค่ะ
ใช่ใช่ศูนย์เด็กไฟดีนั้นก็มี
เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนในพื้นที่ของเราได้รักษาวัฒนธรรมด้วยแล้วก็ได้เปิดโอกาสให้ทำการแสดงเป็นการแสดงออกด้วยที่
นะครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ในทางที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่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 
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณยังไงก็ผ่านไปผ่านมา
ครับแวะชม
การแสดงจะอยู่บริเวณต้นตุงแล้วก็
แล้วก็สวนไม้ฟ้าหลวง
แล้วก็ในสวนแม่ฟ้าหลวงผ่านไปผ่านมาก็แวะชมกันได้นะคะ
ละหกพันบาท ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้เลยเป็นจุดบริการอันนี้ก็คือสวัสดีพี่ฟ้านะคะจุดนี้ให้บริการอะไรคะพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจบัตรค่ะก่อนที่จะขึ้นพระตำหนักนะคะ
อ่าเป็นงานเจาะบัตรตรวจบัตรก่อนที่จะเข้าสถานที่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะดูความเรียบร้อยเพราะข้างในจะเป็นเขตพระราชฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มของกินก็คือจะต้องฝากไว้ตรงนี้ก่อน
อ่า
แล้วก็จะมีหลักๆก็คือการแต่งกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงขาสั้น
ค่ะ ค่ะ
เสื้อแขนกุด แล้วก็กระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะมีผ้ายืมสวมทับที่จุดนี้ขึ้นไป
อ่า
ตรงนี้ก็จะมีน้องบิวค่ะ
อ่า
ทีมปรับป่า แล้วก็ที่หน้าสวนก็จะมีการศึกษา แล้วก็ปีนี้จะพิเศษหน่อยก็คือจะเปิดทางลงสวนสองทางเลยค่ะ ก็เลยจะให้
อ่า
พนักงานคนหนึ่งเข้ามาช่วยด้วยต้องรับอะค่ะ พี่แบงค์มาช่วยด้วยอีกที
อ่า ค่ะอันนี้พี่ฟ้าอยู่งานสีสันมาแล้วกี่ครั้งคะ
อ๋อ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ
อ๋อตั้งแต่ปีแรกเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มา สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
อ่าแล้วอยู่มาจนถึงครั้งที่สิบเนี่ยพี่ฟ้ารู้สึกยังไงกับช่วงเวลาที่เรามีเทศกาลสีสันบ้างคะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการ support ให้ชาวบ้านเขา
อ่า
มีรายได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในทุกๆปีว่าทุกอย่างดีขึ้น โดยเฉพาะปีนี้พิเศษกว่าก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่ในสวนดอกไม้ค่ะ ที่เราได้การทำในธีมดอกไม้ระบายดอยก็คือสวยงามมากนะคะ
อ่า พี่ฟ้าเกริ่นไว้แล้วว่าพิเศษในสวนเดี๋ยวเราต้องตามลงไปดู
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ต้องไปดูค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแบบไฮไลท์ในรอบ สามสิบ ปีก็ว่าได้ของสวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ
อ่าอันนี้
ที่จัดตั้งมา
จากในส่วนที่พี่ฟ้าแบบว่าได้เป็นคนตรวจตั๋วตรวจบัตรเข้าส่ถานที่แล้วก็พี่ฟ้าประจำจุดอยู่ตรงทางขึ้นพระตำหนักนะคะถ้าใครแบบอยากจะแวะมาทักทายก็แวะมาทักทายพี่ฟ้าได้นะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอีกหนึ่งจุดที่ขาดเลยไม่ได้นะคะ หากมีอาการวิงเวียนศีรษะหรือบาดเจ็บก็คือจุดปฐมพยาบาลนั่นเอง วันนี้เราอยู่กับน้องใหม่นะคะ น้องใหม่คะจุดปฐมพยาบาลของเรานี่แบบช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างคะ
เจ็บป่วยเบื้องต้นค่ะ
อา
แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็มาที่นี่ได้ค่ะ มาใช้บริการที่จุดปฐมพยาบาล
อาแล้วถ้าฉุกเฉินนะคะเรามี
ฉุกเฉินถ้าหนักๆพยาบาลจะไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็
อาจะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
พาส่งที่อนามัยดอยตุงที่อยู่ใกล้เคียง
ค่ะ
ถ้าอาการหนักกว่านั้นก็คือจะส่งไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียง เช่นโรงพยาบาลแม่จันเป็นต้นค่ะ
อาเรียกได้ว่าเรามีความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกภายในเราในส่วนรับผิดชอบก็จะคือหน่วยงาน
ค่ะ ธุรการกลางค่ะ
อาธุรการกลางก็จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกเรื่องการปฐมพยาบาลให้กับเราจุดสังเกตของจุดปฐมพยาบาลอยู่ที่ไหนคะน้องใหม่
ใช่ ต้นตุงเลยค่ะ จุดหลักเลยค่ะ ถ้าเจ็บป่วยสามารถมาที่ต้นตุงแล้วก็จะเจอจุดปฐมพยาบาลตรงนี้ค่ะ
อาซึ่งเรามีเพียงหนึ่งจุดนะคะ
ค่ะ
อาน้องจายกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังดูดอกไม้ที่เอามาลงในสวนครับ
อ๋อ
ดูความเรียบร้อย
พี่ลงมาในสวนคราวนี้ได้ข่าวว่าสวนของเรามีการเปลี่ยนแปลงในรอบสามสิบปีเพื่อต้อนรับอ่าเทศกาลสีสันดอยตุงครั้งที่สิบอย่างงี้เอ่อเราเห็นดอกสวยๆอย่างงี้เรามีเกณฑ์การเลือกดอกยังไงคะน้องจาย
เกณฑ์การเลือกดอกของเราก็ตามคอนเซปต์ที่เขาได้ทำการออกแบบกันมา เราได้ทำการคัดเลือกจากสีที่เขาได้กำหนดมาเป็นสีพาสเทลโทนม่วง
อา
ครับ จะออกโทนม่วงๆเย็นๆ
อาอย่างที่เราเห็นดอกไม้จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีม่วง Pastel ไปไล่ระดับสีไปอะไรอย่างงี้มีตัวอย่างเช่นเป็นดอกอะไรบ้างคะ
ตัวอย่างเช่น อดอกบลูซันเวียครับบลูซันเวียสีม่วง
อา
และบลูซันเวียสีม่วงอ่อน
อาก็จะมีการไล่โทน
ซึ่งจะเป็นการไล่โทนสี ซึ่งสีม่วงเนี่ยจะเป็นสีที่เข้ม เราก็ใช้สีอ่อนในการตัด
อา
ซึ่งฤดูนี้เป็น ฤดูหนาวด้วยครับ
เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโทนสีดอกด้วยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของสวนด้วยใช่ไหมคะทีนี้เรามีเวลาตะเตรียมการแล้วก็หรือการดูแลดอกนี่ยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่ได้ได้หัวข้อมาได้โจทย์จากทางบอร์ดบริหารมา เราก็ได้ลงมือทำการวางแผน
ค่ะ
โดยทางทีมนำทีมโดย ท่านอาจารย์แดง
อา
นะครับแล้วก็ท่านผศ.สำเนียง
อาก็เรียกว่า
ได้ทำการประชุม
ก็ยังเป็นแม่ทัพใหญ่ของเราก็คืออ่าอาจารย์แดงของเราแล้วก็พี่สำเนียงนั่นเองค่ะ
ทำการ ประชุมคัดเลือกดอกไม้ และก็
อา
ทำการวางแผน ตกลงกันละว่าจะ ใช้ดอกชนิดไหน เราก็จะทำการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์สั่งซื้อ
อา
แล้วก็ได้ทำการนำมาเพาะเพื่อที่จะแจกจ่ายให้ทางทีมเกษตรกร ได้เอาไปนำไปเพาะเลี้ยงอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าดอกไม้ของเราค่อนข้างจะใช้เวลาในการเจริญเติบโตครับ
อาค่ะ อย่างน้อยเราต้องเตรียมการล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ยกี่วันคะอย่างน้อยที่สุด
อ่าอย่างน้อยประมาณ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันครับ
อ๋อก็เรียกได้ว่าประมาณเกือบสองเดือนเลยที่เราได้เตรียมการในการคัดเลือกดอก
เพราะดอกดอกแต่ละ ใช่ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าพี่พี่ๆทีมเกษตรของเราเนี่ยนะคะก็เตรียมความพร้อมเพื่อการเปลี่ยนแปลงสวนในครั้งนี้รวมถึงดอกไม้สวยๆที่เปลี่ยนโทนสีไปด้วยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เตรียมการในครั้งนี้ด้วยนะคะ เราก็ไปดูพี่ๆเกษตรมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ว่าเออก่อนที่จะมาถึงขั้นเตรียมดอกไม้เนี่ยก็ถึงไปรวมถึงการออกแบบแล้วก็ที่สำคัญปีนี้เทศกาลสีสันดอยตุงครั้งที่สิบของเราเนี่ยมีการปรับ landscape ของสวนใหม่ทีนี้เราต้องมาฟัง concept นะคะอันนี้เป็นพี่เก่งนะคะจากฝ่ายการตลาดจะมาบอกเราถึง
ดีครับ
concept นะคะตัวแทนพี่ๆฝ่ายที่สื่อสารองค์กรเอ่ยหรือว่าส่วนอื่นเอ่ยที่มีการเกี่ยวข้องนะคะเดี๋ยวพี่เก่งจะมาบอกเล่านะคะ การปรับ landscape นี้ที่มาที่ไปยังไงคะพี่เก่ง
คือปีเนี้ยมันเป็นปีที่อ่าสีสันสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่สิบนะครับไฮไลท์ของมันก็คือเราจะเปลี่ยนภูมิทัศน์สวน
ค่ะ
ครั้งใหญ่เลยในรอบ สามสิบปีนะครับ
อาในรอบสามสิบปีของเราค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนภูมิทัศน์ครั้งเนี้ยเราก็โอกาสดีเราได้ร่วมมือกับภูมิสถาปนิกท่านหนึ่งนะครับชื่อพี่จอร์จพี่จอร์จเนี่ยเป็นภูมิสถาปนิกระดับประเทศเลยออกแบบสวนว้าวๆมา
อา ค่ะ อามากมาย
มากมายนะครับ มาทำงานร่วมกับดอยตุงนะครับโดย
ค่ะ
concept ของมันก็คือดอกไม้ระบายดอย
อา
นะครับดอกไม้ระบายดอยหมายถึงเราจะเปลี่ยน landscape ของของสวนดั้งเดิมนะให้มีเปลี่ยนแปลงไปแต่ละฤดูกาลมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณมา
อาเราไปอิงตามฤดูกาลมากขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งฤดูกาล หน้าหนาวเนี่ยเราก็จะใช้ดอกไม้ไฮไลท์ส่วนใหญ่จะเป็นสีแนวพาสเทล นะครับมากกว่า
อาเป็นสี Pastel
มากกว่าสิบชนิดที่เราปลูกอยู่แล้วนะครับแล้วอ่าวนรอบถัดไปก็จะเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่ง
อา อาซึ่งว่าคอยติดตามกันอีกทีหนึ่ง
นะครับ คอยติดตามกันแล้วก็หน้าฝนก็จะอีกโทนหนึ่ง
อาแล้วก็เป็นการติดตามไปเรื่อยๆในคอลเลกชันนั้น
นะครับ ใช่ ซึ่งพี่จอร์จเนี่ยจะออกแบบภูมิทัศน์ให้นะครับแต่คนที่เป็นเรี่ยวแรงกำลังของเราก็คือพี่ๆฝ่ายเกษตร
ๆค่ะ พนักงานเราเองก็อย่าลืมมาชมสวนที่ปรับใหม่ของเราซึ่งพี่เก่งบอกว่ายังจะมีฤดูร้อนฤดูฝนที่จะตามมายังไงก็มารอติดตามกันค่ะ
ใช่ ต้องคอยติดตามว่าจะโทนสีแบบไหน
อานอกจากพี่เก่งที่เป็นตัวแทนเราก็ยังมีฝ่ายงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการปรับสวนครั้งนี้อีกนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงก็มาติดตามสวนของเรากันนะคะ ค่ะอีกทีมหนึ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยเรื่องความสวยงามสะอาดเรียบร้อยของภูมิทัศน์ของดอยตุงเราทั้งหมดภายในงานสีสันดอยตุงนะคะก็คือทีมแม่บ้านพ่อบ้านของเรานะคะวันนี้เราอยู่กับพี่ชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ทีมงานในการดูแลเรื่องความสะอาด ช่วงเทศกาลสีสันดอยตุงนี่เรามีกันกี่คนคะ
มีคันเก้าคนครับทั้งหมด
อ่าจากเดิมที่เรา
จากเดิมนี่มีแค่แค่สี่คนครับ
อ่าเรามีกันสี่คน แล้วก็พอช่วงงานสีสันเราก็
ครับ เขาจะมีพาร์ทไทม์เป็นเด็กนักเรียนมาช่วยอีกสี่คนนะครับทุกปีครับ
เพิ่มไป อ่าเพื่อเพื่อเพิ่มจำนวนกำลังพลของเราใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ทีนี้เรามีจุดเก็บขยะนี่กี่จุดคะพี่
ปกติก็มีแค่สิบสามจุดใช่ไหมฮะ
อ่า
ทุกวันเราเก็บแค่สามเที่ยว เดี๋ยวนี้ต้องเก็บเป็นสิบขึ้นหลักสิบขึ้นอย่างนี้ฮะ
อ่าหลักสิบขึ้น
ครับผม
ภายในสิบสามจุดของเราใช่ไหมคะมีจุดเพิ่มขึ้นมาบ้างไหมคะ
ครับผมใช่ ไม่มีก็คือต้นน้ำกับในสวนพระตำหนักเราก็ไปไปเก็บให้เขาทั้งหมดครับผม
อ่า แล้วขยะของเราไปไหนคะพี่ชัย
ส่วนพี่นี่จะเก็บไปรวมที่รถเสร็จ แล้วก็ถ้าตอนเย็นประมาณหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ยจะมียานยนต์คนขับรถเขาจะไปลงห้าสิบสองไร่
จะมีการเรื่องดูแลความสะอาดเกี่ยวกับพื้นถนนด้วยเพราะเห็นจะเห็นมีน้องๆแบบช่วยกันกวาดตลอดอย่างงี้
ใช่ครับ มันจะแบ่งสามจุดนะครับ การชนเผ่านี่ก็จะอยู่สามคนนะฮะ
อ่าสามคน
อ่าฮะคันหนึ่งลงไปถึงหน้าหอสองคนครับ
อ่าอาคารหนึ่งก็คือบริเวณทางขึ้นก่อนขึ้นพระตำหนักไปจนถึงหน้าหอแห่งแรงบันดาลใจ
ค่ะ ใช่ครับ นอกจากที่หน้าหอที่ป้ายหน้าหอลงไปก็มีอีกสองคนครับ ถึงที่ทางขึ้นรถนะครับ
อ่า ที่ขาดไม่ได้เลยคือมียูนิฟอร์มก็คือจะมีอันนี้เสื้อแบบจากลาหูแล้วก็มีหมวกสีแดงซึ่งจะมีด้วยกันเก้าคนถ้าใครเจอพี่ๆก็สามารถทักทายพี่ๆได้นะคะพี่ๆก็จะดูแลเรื่องความสะอาดให้กับพวกเราค่ะ
ครับผม ครับ
วันนี้นะคะที่หนึ่งพาไปดูภายในงานสีสันนะคะก็จะเห็นได้ว่าพี่ๆส่วนงานต่างๆนะคะร่วมด้วยช่วยกันที่จะมาช่วยในงานสีสันนะคะอาจจะมีทั้งพนักงานที่อยู่บนดอยตุงพนักงานจากห้าสิบสองไร่แล้วก็จากส่วนงานอื่นๆนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันงานสีสันดอยตุงเราก็มีมาด้วยกันถึงครั้งที่สิบแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันให้มีงานนี้เกิดขึ้นได้อย่างราบรื่นแล้วก็ขอบคุณพี่ๆหลายๆท่านนะคะที่อาจจะไม่ได้เอ่ยถึงไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานยานยนต์ หน่วยงานแคชเชียร์หน่วยงานพนักงานที่ช่วยเสิร์ฟอาหารในห้องอาหารรวมถึงพ่อครัวแม่ครัวของเราแล้วก็ส่วนอื่นฝ่ายขายต่างๆด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ร่วมด้วยช่วยกันอำนวยความสะดวกในให้กับภายในงานนี้นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ Happening อี พี ที่สิบห้านี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะพาไปดูอะไรติดตามชมกันค่ะสวัสดีค่ะ
ประกาศครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ทางสำนักงานประสานงานโครงการพัฒนาดอยตุง ได้ทำการเปิดช่องทางการจราจรแล้วครับ ขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการเดินบนท้องถนนครับ ขอบคุณครับ